สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่ที่กองละครปางเสน่หาค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ละครปางเสน่หาเปิดกล้องถ่ายทำแล้วด้วยความสนุกสนาน หัวเรือใหญ่อย่างสยมสังวริบุตรนั่งแท่นกำกับเอง งานนี้นักแสดงมากันสองคู่ค่ะ ทั้งออฟชนะพล แม็กกี้อาภา โกวศินและพิงพลอยประภาวดี บอกเลยครบรส ทั้ง comedy ฉากน่ารักยียวนก็ได้เห็นกันแล้ว เรื่องนี้พิงพลอยรับบทวิญญาณผีสาวแสนสวย เสียงหวานๆใสๆหลอกหลอนโก้ไปทุกที่ไม่เว้นแม้กระทั่งในวัดค่ะ
มีหนู
มีตอนตอนเช้าตอนเช้าพี่ออฟมาแป๊บหนึ่ง
ตอนเช้าพี่ออฟมาแป๊บหนึ่ง
มาซีนหนึ่งใช่แต่ว่าหลักๆ
เข้าเข้าซีนกับโก้ตลอดเลย
ใช่
ไม่นะ เฮ้ย
โอ้โห
สำรวมหน่อยค่ะนี่วัดนี่โบสถ์นะคะ
ผมเห็นผมเห็นแต่คนนี้ไม่เห็น
ไหนไหนพี่พลอยไหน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 
เอาไม้ชนหน้าได้เลยถ้าไม่เห็นนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่
โอเคโอเค
ส่วนออฟและแม็กกี้เจอหน้ากันฉากแรกก็มีเรื่องทะเลาะต่อปากต่อคำกันแล้วใครคิดถึงคู่นี้รอเลยนะคะ
ไอ้เรื่องบทมันมันมันสนุกอยู่แล้วเนาะ
บทสนุก
เรื่องนี้สนุกอยู่แล้วแหละแล้วมันมีความแตกต่างจากเรื่องที่แล้วซึ่งอันนี้เขาจะแบบ
ค่ะ character ก็ไม่เหมือนเดิม
ชอบโดนด่าชอบได้เถียงได้แบบต่อปากต่อคำผมว่าสนุกดีไม่ต้องแบบส่งแค่แววตา
เดี๋ยวหนูส่งไลน์ไปด่าเพิ่ม
ไลน์ไปด่าทำไมล่ะ
ชอบโดนด่าไง
ปางเสน่หาเดินหน้าถ่ายทำแล้วรอติดตามความเคลื่อนไหวทางข่าวบันเทิงช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาชมกันใหม่ค่ะ
ลดเร็วลดเสี่ยงจากสสส
ช่วงนี้มีละครมาให้ชมอีกหนึ่งเรื่องไปชมกันเลยค่ะ
รหัสริษยาคืนนี้เกิดศึกเดือดมีเหตุให้พาลัยฉุนขาดอีกแล้วและที่สำคัญมีนักข่าวอยู่เต็มงานซะด้วยเป็นข่าวใหญ่แน่ๆค่ะเมื่อคู่แม่ลูกจอมแสบกุ๊กกิ๊กกชกรและพิมพิมพันธ์วางแผนมาหาเรื่องนางเอกก็เลยเปิดศึกกันวุ่นวายพิงพลอยต้องบุกตบกุ๊กกิ๊กแบบชุลมุนชนิดที่ใครก็ห้ามไม่อยู่แยกไม่ได้แต่เขาบอกว่าเบื้องหลังเป็นงานสนุกของเหล่าสาวๆมากจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
เด่นค่ะ
กล้องไม่เห็นน้องเนาะ แล้วจับกี้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบต้องเล่นต่อแล้ว
แล้วนี่ก็ประคองหัวพี่กิ๊กอย่างเงี้ยเดี๋ยวหัวโขก
หนูโอ้จริงหนูแบบอ้ออ้ออย่างนี้เลยอะแบบดังมากอะ
เมื่อกี้แค่ทำน้ำหกเฉยๆค่ะทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยช่วยกันเก็บน้ำแล้วน้ำหก
ใช่หรอ ตกลงกับน้องว่าเฮ้ยต้องเว้นหน้าไว้ให้น้องแล้วแบบสาดตรงนี้แต่หนูสาดแถวๆเนี้ยจริงแต่กระเด็นขึ้นหน้าหมดเลย
ก็ไม่มีเสียงบอกว่าไม่ไม่ฟังดี หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เราไม่มีใครฟังแม่แม่เลยไปเลยดีกว่า
มีหลายซีนที่เป็นอย่างนี้ที่แบบว่าสนุกสนุกมันๆอย่างนี้ต้องติดตามเนาะ
ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับลดเร็วลดเสี่ยงนะครับ จากสสสเป็นห่วงทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ชุดก็บ่งบอกเลยว่าใครได้มงไหนมา มิสทีนค่ะ ไทยซุปค่ะ โอ้ ไม่ยากจังเลยอ่ะ ห่วย
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี